ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่
ถ่ายรูปไหมคะ
ชมไลฟ์สดอยู่นะครับขอบคุณนะครับตอนนี้
เนี่ย
มึงเอาคืนกู
มึงขอกูมาหลายคืนแล้ว ครับผมครับพี่โอ้ลงมาหลบไปฝั่งนู้นบ้างสิ ให้กูรับมั่งไม่ได้ไงกูก็อยากได้เหมือนกันเนี่ย ลิเกนะขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มือไม่มีถือจริงๆพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่รักกันนะครับ ค่าลูกค้า ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ระวังนะครับยืนเบียดกันแบบนี้นะครับระวังนะครับระวังพวกเราจะไปล้วงกระเป๋าตังค์ท่านนะครับ
อ่าขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
ระวังไฟนะคะระวังไฟระวังไฟ
จ้าจ้าจ้า ขอบคุณอะไร
ครับ
นี่ที่ไม่กลับบ้านกลับช่องเนี่ยเพราะรอดูของแปลกกันเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ ครับขอบคุณครับ
ไม่น่าเชื่อ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปกันเดี๋ยวถ่ายตอนเลิกด้วยนะครับอ่าขอเสียงปรบมือให้กับคนน่ารัก วัดจันทร์หน่อยครับและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอบคุณครับขอให้รักกันเป็นนานๆครับ สวยจังเลยอ่ะ กูเล่นแล้วกูเล่นแล้ว กูเล่นแล้ว